สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Saltkast แล้ววันนี้นะครับผมเป็นคลิปไฟท์กันนะครับผมระหว่าง clan ของ Murakumo นะครับผม
กับสัตว์ป่า
สัตว์ป่านะจ๊ะ ก็มุราเป็นเป็นการเปิดเปิดเลิกนะจ๊ะ
เกตเนเจอร์
เป็นการบอกอำลานะ ก่อนที่ของใหม่จะเข้ามานะครับผมส่วนเนสเนก็นานๆทีได้ลงนะจ๊ะ ก็เลยออกมารูปเก็บไง ปิดคลิป
ฮะ
หืม
มาไม่ใช่ ดูกันเลย เพย์แมทโทกากลับมาแล้วนะครับผม
เปลี่ยนสองพี่
โอ้ว้าว มือมันดีแหละ แต่ว่าพี่ขอเป็นสองแล้วกัน
ไม่
ครับ
ไม่ควรเปลี่ยนจริงด้วย
พับเขาให้ แย่แล้ว เน่า
ปกติ อืมอืม
อืม
อืม
น้องคนนี้ชื่อน้องราวุล
พี่เรียกชื่อผมไปแล้วไม่ใช่ในคลิปอะ
เอาล่ะ พี่เรียกไปแล้วเหรอน้องเคปโต
ผมฟังอยู่
โอ้เกต
เลือกคู่พี่ สามอันเหรอ
ตามมันเลย
สี่สองหนึ่งขี้
เจ็ดขี้ โอ้ พี่ได้เริ่มก่อนอีกแล้ว น่าเบื่อจัง ก็เทิร์นจัว
อย่าให้ผมเริ่มก่อน
เฮ้ย ไม่เป็นไร ไรครับผม จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วจบเธอเลย
จั่วไลท์ทูแคน
ว้าว
พี่คิวจั่วหนึ่ง
น้องคนนี้ยืนแค่เจ็ดพันเท่านั้น
ใส่ ใส่เป็นแปดพันอะ
เข้ามาเลย
อุ้ยมาดิด้าผ่านครับ
damage check ครับ โอ้ ดันกันยูโด
ผ่านเลย
เข้า turn จั่วจ้า
ฝากถึง เค เค ผมยังรอ Chaos Breaker อยู่นะฮะ
ไม่มาหรอก
ผมจะขอรอรอ Chaos ไปช่วยชีวิต
สองปี
ขอครับมินเนี่ยนแรดฮะ skill มินเนี่ยนแรดครับ counter blast ครับผม ก๊อปตัวเองลงมา
นี่หนูท่อ
หนูท่อกระโดดโอ้
เค เค ครับ My turn ครับ ผมยังรอ Chaos Breaker อยู่นะครับ
ไม่เทิร์นขอโพลาริสหน่อย
ตลอดไป
เอ่อ หมดของหมดช่วงเดือนกุมภาคุณต้องรอลุ้นหลังช่วงเดือนกุมภาสองเดือนอะ
ไม่ ผมว่าสิ้นปีนี้มีโอกาส
เดี๋ยว
เซน
โอเค
อุ้ย
โอเคโอเค
ไม่รู้โชค
คนนี้ลบสี่พัน แต่ว่า
อ้าวพี่ลบสี่พันอ่ะ
ใช่ คนนี้ คนนี้ลบสี่พัน
ผมบวกสี่พันให้กับพี่
เฮ้ย
ปล่อยครับปล่อย
โกงนี่ ไร trigger check ครับ ไม่เจอ trigger
ดอทิกเกอร์จั่ว
จบเธอเลย
สแตนแอนด์ดรอ ว้าว อีกันด้วย ไลท์เป็น ไมโลพิลัสไทเกอร์
ทำถูกต้องแล้วแหละเจ้าของเจ้าของบ้านต้องนั่งพื้น
เสกมาลาย
อืม
เสือตีสกิลเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง โม่หนึ่งใบ เป็น trigger
ไอ้ยะ ดำเช็คเลย มาเลย
retire board
ฮะ
retire board หนึ่งใบ
อ่า
บวกห้าพันให้สองตัว
อุตส่าห์เอามา
รัวได้สามตัวหมื่นสี่จำได้จ้า
เข้ามาเลยครับ
เป็นหนึ่งนี่ไงโม่บวกหมื่น
damage check ครับ heal trigger
ไว้อยู่ได้
ส่งพลังให้ vanguard ครับผมเป็นหมื่นเก้า
หมื่นเก้าเซมตีเข้าอยู่
พี่ก็ปล่อยต่อครับ
ผ่านครับผ่านผ่านผ่าน
ขอแค่ห้าพันทำไมคุณไม่กาดครับ
ขี้เกียจกา turn จั่ว
นี่
จงลุกขึ้นมาเราหัวหน้าสมุไรทั้งมวลไร
เฮียกี่โว
เฟรมไคเซอร์
ไม่ใช่
นึกว่าเฮียกี่โว
หัวหน้าสมุไร Hyu-ga Imaginary Gift Excel True
ผมเชียร์ Excel หนึ่งนะพี่
ฮะ
Excel หนึ่ง
น้องก็น้องใช้ถูกสถานการณ์ไงจั่วการ์ดหนึ่งใบ
แรง
จงลุกขึ้นมาเฟรมไคเซอร์
แรงกว่าตั้งห้าพันเลยนะ
จงร้อนแรงและดุดัน ให้เหมือนกับใจของฉัน
เลอ
อีดาเทม
สมัยนี้ยังมีคนรู้จักอีกเหรอ
คุณรู้จักบาเคเกียมอนปะล่ะ
ใครว่า
ยันปีศาจเกมมหัศจรรย์
เออผมไม่ดูไม่เก่า ดูแค่บางเรื่อง skill ของ Hyu-ga ครับ โอ้ มีแต่เกรดสอง แล้วฉันเลือกอะไรได้ล่ะ ฉันก็ต้องเลือกเกรดสองแล้วนะอืม
สำหรับน้องๆที่มาดูนะฮะ ถ้ากูพูดอะไรแก่ๆก็นั่นแหละตามอายุ
บางคนเขาน่าจะรู้แหละ
อืมอืมอืม
โอริโอ
เออ
โอริโอ
ไอโอ
โอริโอ
ไอโอ
โอริโอ
ไอโอ
เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทุกตัวติดชื่อ Hyu-ga ครับผม ต้นเกมบุกแค่นี้แหละ
น้องเหมือนยากัน
อืม ค่าเท่ากัน แต่ว่าผมก็ให้แวนตีก่อนเลย
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับไม่กันไม่กัน
แป๊บนึงนะผมลืมอะไรหรือเปล่า กดเทคอันนี้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
เวลาเป็นเส้นตรงเป็นเป็นเส้นตรงครับ
โอเค twin drive ครับ first check ครับ คิครับ
โอ้ยขี้
คิครับผม แล้วก็พลังให้กับคนนี้ครับอ้อ skill ว่าแล้วลืมอะไร ลืมให้พลังคนนี้เป็น text continue ถ้าใน turn ตัวเองมีการ์ดที่มีชื่อเหมือนตัวเองบวกหมื่น
เสียดาย
อ่า คนนี้บวกครีหนึ่ง second check ครับ ไม่เจอละ
โอ้เช็คเสียซิวไม่ทิก
ใน list ของตัวนี้ก็ อ่า ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบคลิกก็เปลี่ยนเป็น front ได้นะจ๊ะ แต่ผมว่าไอตัวของ Hyu-ga มันแรงอยู่แล้วก็เลยขอใส่คลิกมันดีกว่า คนนี้ครับ ตีเลย skill soul blast การ์ดหนึ่งใบ unit ที่มีชื่อเหมือนกับตัวนี้ครับผม unit rear guard สิ บวกห้าพัน แปด สอง สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ครับผม
สามเจ็ด สามสิบเก้ากา
โอเค คนนี้ครับผม สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้าครับผม
อืม ควิกชิลละห้าพัน
ไอ้ยะ จบ turn ครับ
สแตนแอนจัว ไลท์อิซาเบล เอ็กเซลทู จั่ว สกิลอิซาเบลสบัสหนึ่ง โมท็อปหนึ่งใบ การตีผลสองอย่างนำขึ้นมือ บวกหมื่นห้า สกิลเห็นการโม่บวกห้าพัน คอเสือ
อือฮึ
อืม แดมที่สองใช่ไหม
ใช่แล้วพี่น้อง จะกล้าเกตเลย
คอมาดิล่า กระบาดหนึ่งโม่หนึ่ง
โอเคครับ
อ่า พอคีถ้ากาดขอสองใบเห็นการโม่บวกห้าพัน
โอ้ว้าว
จะฟาร์ม คอรีเมอร์สกิล โม่หนึ่ง การตีผลสองอย่างได้โซชาร์จ โซชาร์จดอเคาน์เตอร์ชาร์จเห็นการโม่สแต็กอีกห้าพัน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
โคตรแรงอิซาเบลยี่สิบเจ็ดแวนการ์ด
ปล่อยเลยครับ คิดเดียวเนาะ
คีเดียว
โอเคเข้ามาเลย
ตอนนี้คีเดียว
มันจะไม่เจอ trigger หรอก
ดอทิกเกอร์
เอ้ย เจอด้วย
เจอดิบวกหมื่น
damage check ครับ
ให้เสือป่าจัว
โอ้ ไปหมดแล้วล่ะ promo ฉัน
โอ้ วูฮู หมื่นเก้า ยี่สิบสี่สกิลคาร์บัสหนึ่ง
อือฮึ
โมท็อป จั่ว รีไทายบอร์ดได้หนึ่งใบ ตายซะ
โอ้ย ไม่นะ
บวกห้าพันได้สามใบแปะแปะนี่เห็นการโม่อีกห้าพัน น้องนี่อีกห้าพัน รับยังจ๊ะ
อ่า damage check ครับ โอ้ยไม่นะ
โอ
โซบวกพลังไปหมดเลย
้ หมื่นสี่ ยี่สิบสองสองคิขอสองใบ
ยี่สิบเจ็ดครับ อ๋อ ต้องขอมือสองใบใช่ไหม
สองใบเท่านั้นครับสองใบเท่านั้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ ให้เลย สามสิบ เป๊ะๆ
ม้าลายโคตรแรง เก้า สามสิบสี่แวนการ์ด
Perfect Guard ครับ
โอ้
ทิ้งคนนี้
ผ่านครับผ่านครับผ่านครับ
ถ้าตก trigger สักใบหนึ่งจะดีใจมากเลยเมื่อกี้ เข้า turn ครับ Stand and draw ไรครับ Hyu-ga อือหือ
คมคมไปเลยน้อง
อือหือ
เลือกอะไรดีจ๊ะ หนึ่งสองสามครบเลย
อืม ต้องอย่างนี้ โอเค ในมือเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบถ้วน อืม
แปดใบถ้วน โอ้
โอเค
แย่จังแฮะ
เอาไงดีครับสามแดมนะสามแดมนะ
skill ครับ Counter Blast ครับผม อืม ผมขอเลือกเป็นการ์ดเกรดสามครับผม ออกมาได้เลย
อีอยู่
ตอนนี้ทุกตัวติดชื่อเป็น Hyu-ga รวมถึงของน้องด้วย
พี่นี่ตัวอะไร
หืม
นี่ตัวอะไร
เอ๊ะฮะ
นี่ตัวอะไรพี่
Hyu-ga
ใช่ Hyu-ga
ใช่ มันคือ Hyu-ga
มันคือ Hyu-ga
Counter Blast ของคนนี้ ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ อ่า ไม่ได้ใช้นานโทษนะ ค้นหาการ์ดจากไม่เกินนะถ้าคุณมี unit ห้าใบหรือมากกว่า โอเค ไม่เกินหนึ่งใบ
อืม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 
โอเค ทุกตัวยกเว้นตัวที่ลงมาใหม่บวกหมื่นครับผม ส่วนตังพลังบวกหมื่น คนนี้บวกหมื่นห้า จากเทคของตัวเอง คนนี้บวกหมื่นจากเทคของตัวเอง เอาละ Vanguard โจมตีเลย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ครับผม
สี่สิบ ปล่อยครับปล่อยครับพี่ขี้ตาย
Twin Drive ครับ First check ครับ ไม่เจอ trigger ครับ
ว้าว
Second check ครับ ไม่เจอ trigger ครับว้า
ว้า ว
อีอาแล่
เจ็ดสามเซม
เฮ้ย ลืมกด skill ด้วย ไม่ได้ใช้นาน
เวลาเป็นเส้นตรงเท่านั้นครับ
ไม่แต่ผมจะใช้
ไม่ครับเวลาเป็นเส้นตรง
เฮ้ยเฮ้ยตีแล้วตีแล้วไอ้หนุ่มตีแล้ว
เวลาเป็นสิ่งสัมผัส
อ่า ไม่ได้ ผมจะย้อน
ตีไปแล้ว
ปิดคลิป
ไม่
สิบเจ็ด <coughs> ยี่สิบเจ็ด <coughs> ตีบัตร
การ์ดด้วยฟอนต์แล้วก็มาดิราเซสามสอง
สิบสองครับ
อินเตอร์
จะเสียตัวเล่นเหรอ เสียเสียการ์ดในมือ
การ์ดครับการปืนการมือ
ตีแล้วครับ อ่า เจ็ด สอง สิบสี่ สิบห้า สิบห้า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ
โอเคปล่อยเลยปล่อยเลยพี่เช็คขี้
กันง่ายขึ้นแล้ว
พาแวน
สิบเก้า ยี่สิบสี่ สามสิบสี่
สามสี่อืม
โอ้ย อะไร
อุบัติเหตุครับไม่มีอะไร
พีจีครับพีจีครับพีจี
โอเค โอเคครับ โอเค จบเถอะแล้วครับ
นี่ มีไปครับ
อ้าว
ไฟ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 
สี่บาย
ไฟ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 
เอ๊ะ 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 ดราม่านะ
ไฟกระพริบไฟกระพริบ
เอาไปกับพลิบพลิบพลิบ
แตนดรอ
ไม่เขาไม่พูด final turn หรอกเขาพูดว่า
ไป
turn สุดท้าย
อ๋อ
ไลท์อิซาเบล เอ็กเซลทูจั่ว
ไม่ครับ เขาจะพูดว่าจบเทิร์น
ไม่ไม่เริ่มเทิร์นสกิลโซบัสหนึ่ง
<laughs>
โม่หนึ่ง ไอ้เซซิล บวกหมื่นห้า เดี๋ยว เห็นการโม่บวกห้าพัน
อือฮึ
ปั๊บหนักๆ คอเจริญดินสอ ขอเสกมาทิวด้าสกิลคอร์ตบาร์หนึ่ง สกิลของแฮมดง
แฮมดง
มันชื่อแฮมดง
แฮมดง
นำยัดเข้าโซ บวกหมื่นสองตัว
น้องแฮมดง
ได้จั่วคืนเอ็กเซลสองใบ
อือฮึ
สกิลมาทิวด้าคอร์ตบาร์หนึ่ง โมท็อป ได้บวกคิ ถ้ากาดขอสองใบหล่อๆยังแรงได้มากกว่านี้อีกพี่
อืม
ยังแรงได้มากกว่านี้อีก
จะลองเหรอ
เด็กมีอยู่ คอเซซิล โซบาร์หนึ่ง อืม จากนั้น
ตัวไหนขอมือสองใบนะ อืม
มาทิวด้า โมหนึ่ง การตีผลทั้งคู่ได้โซชาร์จ บวกพาตัวเองห้าพัน จั่วสอง ทิ้งมือสอง
อ่ะฮะ
คอทูแคน
อืม มีสองแขน
เซซิลเห็นการโม่บทหมื่น เห็นมาทิวด้าโอ้ย เห็นมาทิวด้าอย่างนี้ นี่นี่ด้วยหมื่นห้า
ว้าว
พร้อมตีเปิดยี่สิบเจ็ด
ไม่นะ ตัวเล่นฉันไม่มีแล้ว
ยี่สิบเจ็ดแปดพัน โอ้สามสิบห้า
โอ้เข้ามาเลยเอ้ยเดี๋ยวนะอืม
คีมีกี่ใบกันหน้าในเด็กอะ
พิทักษ์ ทิ้งคนนี้เลย
คริติคอลทิกเกอร์นะ หมดเด็กไปแล้ว
เอาเลย
เช็ค ฟอนทิกเกอร์
เฮ้ยเจอแรงกว่านั้นอีก
ธนามือ ฟอนทิกเกอร์ดับเบิลฟอน
โอ้ย แรงไปไหม
อืม ยี่สิบเก้า สามสิบสี่คอร์บัสหนึ่งโม่ จัว รีไทบอร์ด อาริโอ
เออเดี๋ยว
อาริโอ
เอาเดี๋ยว
บวกห้าพันสามตัวอันนี้เห็นการโม่อีกห้าพัน เสียห้าพัน นี่บวกห้าพันแบบ รวมๆแล้วสามสี่ครับ
Perfect Guard ครับ
มือเท่าไหร่นะ
มือศูนย์ไงล่ะ
มาที่ดาซัดเลย ยี่สิบ ยี่สิบเก้าสองที่ขอสองใบ
Damage check ครับ ไม่เจอ trigger
วางมือรอเลย
ขอร้องเถอะยีหนู เอ้าได้รอ
สัตว์ป่าชนะครับ
เออ
ไว้เจอกันในเกมที่สอง ที่สองนะครับ
เกมเกมที่สองได้ไง
ผมเริ่มก่อนนะครับ
มัน มันไม่ควรเป็นอย่างนี้เลยฉันลืมกด skill มันได้ไง
เอ้ย ไม่ต่างกันกดไม่กดไม่ต่างกันนะไม่ต่าง
เฮ้ยขึ้นมือแบบนี้กวนส้นตีนและ
อุ้ย นี่น่ารักอยู่เพียงหนึ่ง
แบบนี้มันกวนส้นตีน
จั่ว
แบบนี้ต้องเปลี่ยน ห้าใบ
ทำไมคุณถึงเปลี่ยนนะออกจะดี เป็นผมผมไม่เปลี่ยนหรอกนะ เนี่ยและเกรดที่อยู่ในมือคุณตอนนี้มันจะหายไป
เอาเถอะผมมันเป็น มันเป็นดวงของผมเอง
แต่ผมก็บอกเหมือนที่ผมบอกว่าเกรดที่อยู่ในมือคุณตอนแรกมันจะหายไป
โอ้
คุณคุณเปลี่ยนคุณได้ดูมือยัง
ฮะ
คุณเปลี่ยนคุณได้ดูมือยัง
ยัง จะรอลุ้น
ชนะใส
ปกตินี่ไงดีขึ้น
ๆฮะ
คอยดูเถอะนะ
อืม
ชิมุรามันต้องเล่นอย่างนี้สำหรับผม
อืม
คอยเล่นผมผมได้จัว
เออคุณ
นี่ไงล่ะ โอ้ขอโทษ เอาเลย
ไม่นะพี่
ลงใต้กองคุณเห็นการแล้ว
ลงใต้กอง
ผม
ลืมลืมลืม
จัว
รีบเราอะ
ว้าว
จริงๆจริงๆเขาเริ่ม turn turn
จัว
เขาไม่ได้ตีแต่ผมก็จั่วได้นะเว้ย
สกิลสบัสหนึ่ง
ให้ให้ให้สงสารสงสาร
โม่
เออ
สงสารสงสาร
ทิกเกอร์จั่วสองทิ้งมือสอง
มันเป็นสิ่งที่เขาต้องได้นะ พูดกันตรงๆเพราะยังไงเขาก็เริ่มหลัง
นอกนอกจากว่าเขาจะ ride เป็นไอตัว
ทิ้งมือสองทิ้งมือหนึ่งแล้วตีได้เลยเหรอ
เออ
ผ่านครับ
โนวาเหรอ
จั่วครับ
ข้ามแควนรอ
ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ quick shield trigger ตีครับแปดพัน
ไม่กัน
ride trigger เช็คครับ draw trigger ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ
เสียอีกตัวหนึ่ง
จบ turn แล้วครับ
จั่วไพ่ เอ่อ ไร้เสือ เสือตีสดระบาดหนึ่ง โม่หนึ่ง หวังน้องมากๆเลยบวกห้าพัน
ได้ trigger check
เท่าไหร่นะ
หมื่นสี่เท่านั้นเบาๆใช่
หมื่นสี่ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ยี่สิบสี่
สิบห้าก็ยี่สิบสาม
คุณจะตก
สองหมื่น
trig สองรอบอ่ะอันนั้น trig ไหม
ทิก
เอา trig ด้วย
ยี่สิบสามไม่เดียวเข้า
หนึ่งได้เข้า
มาเลย
ไม่เจอ
เออ
เสียดายผ่านครับผ่านครับผ่านครับ
เข้า turn ครับ stand and draw ride ครับ ตี van เลย
ไปครับไปครับไปครับ
ride trigger เช็คครับ ไม่เจอ trigger เกรดสองด้วย
โอ้ย น่าเหมือนกันมาทิวด้าตกเต็ม
มาทิวดา
Stand and drop ไลท์เร็วเผา
อยากได้ Excel สามว่ะ
ฮะ
ยี่สิบสองจั่ว
ยืน อ่า บวก บวกห้าพันจั่วการ์ดหนึ่งใบ เอ้ย บวกหมื่นจั่วการ์ดหนึ่งใบ
สกิลเสือโม่หนึ่ง เป็นนอร์มอน
โคตรเท่
เปิดสี่ เสกมาสองใบ เสกมาลาย เสกเร็วเผาที่เหลือเข้าสับกอง คอมโนคัสไทเกอร์ หมื่นสองโจมตีบรรกาศ
ยี่สิบเก้าครับ
สองได้เข้า
อืม
ฟอนต์
เอาไงล่ะ เอาไงดีล่ะ จะเจอไหมอีกหนึ่งได้น่ะ
ผมผมไม่ต้องเลือก
คริ
อ่ะไม่เจอ
เฮ้ยไม่เจอนี่
ยี่เสียดาย
นึกว่าจะฟอนคลิละลอ
สอง สามสิบโซบาร์หนึ่งโม่เป็น normal unit สามหมื่นห้าพิทักษ์
ปล่อยเลย เช็ค คิ
อันนี้เห็นการโม่
ยืนสิบเก้า
บวกห้าพันหมื่นเก้ายี่สิบเก้า
ปล่อยครับ ได้ไหมเช็ค โอ้ย
เฮียกีโอ
ผ่านเทิร์นผ่าน
ไม่ใช่
รีเวิร์ส
เทิร์นผ่านเทิร์นครับผ่านเทิร์นครับ
บินเล่นนะจงลุกขึ้นมา ร่างอวตารของฉัน ได้ Hyu-ga
เล่าตังเป็นหมาเลยเนี่ย
มันมา จูกันหนึ่ง
มันเป็นหมาให้เจโซเฟีย
มือเล่นยากอยู่นะเนี่ย ขอครับ
เอ่ออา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 ริโอ
ขอครับ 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 skill ของ Hyu-ga Counter Blast ผมล็อกเป็นเกียร์สาม ชี้แล้วหาครับผม ใบที่ผมจะล็อกน่ะเหรอ
ยักษ์ต่อตูดแน่เลย
รู้ได้ไงเนี่ย
คนที่จะคอเกรดสามถอยหลังไปจากเพื่อนที่บูทได้นั่นแหละ
เอาละ
ทุกคนคือ Hyu-ga
ทุกคนคือ Hyu-ga ครับ
Hyu-ga จะไปหมด
จากนั้น เอาทีละใบนะ คนนี้ก่อน บวกหมื่นจากเทคตัวเอง คนนี้ต่อมาบวกห้าพัน คน คนนี้บวกหมื่นห้า
หมื่นห้าเลย
ใช่ เพราะว่า skill มันบอกว่า ถ้าบนช่อง vanguard หรือ rear guard เนี่ย มี เออ บวกหมื่นขอโทษทีแทนการ
แทนการ
แทนการ
นั่นสองหมื่น
พูดผิด พูดผิด มันจะบวกห้าพันก่อน แล้วค่อยบวกอีกหนึ่งหมื่น
คุณเหลี่ยมผมเหรอ
ไม่นะ ผมเล่นกับคุณทีไรก็หมื่นนะ แต่เมื่อกี้ผิดหลงไปหมื่นห้า
ป กติผมเหลี่ยมพี่นะ
ใช่
อืม
แล้วคุณตีผมทีเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นมัน
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
อะไรวะ
ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว
แวนคุณเนี่ยไม่ได้ยืนสิบสามหรอกยืนศูนย์
ไอ้สัส delete สิบสอง
ปล่อยไม่ตีมาเลยมาเลยมาเลย
เป็นนะ twin drive
บ อส
first check
โอ้ชี้
critical trigger
โม
ส่ง cri ให้คนนี้ส่วนพลังน่ะเหรอ
ขี้โม้อะ
แน่นอนครับ ให้คนนี้ เอ๊ะ
อืมอืมอืม
เออเออ เอ้ย ให้คนนี้ดีกว่า เป็นสองหมื่น
อืมอืมโอเคโอเค
second check ครับ
โมชิบ
cri
โอ้
หาย
ครับ
ชี้
cri ครับ พลังครับ รอบนี้เปลี่ยนมาให้คนนี้
แค่สาม damage
ใช่ครับผม
โอ้ย
อู้
ไม่ตกสักที
โอ้ยไม่ตกสักทีเชี่ย
ได้เวลาเล่นของกูแล้ว
ไล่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 แรงตัวแตกเลย
ตีครับ skill ครับ soul blast ครับ rear guard ที่มีชื่อเหมือน van บวกอีกห้าพัน ห้าพัน
ห้าพัน
all rear ครับ ให้ผมนับไหม
นับนับเลยนับเลย
สิบหก ยี่หก สามหก สี่หก
สี่หก
สี่หก อ่า คีย์เดียวคีย์เดียว
ขอ
สี่หก คีย์เดียวเบาๆอ๋อ
สัตว์เนี่ยอะไร
ขอสามห้างั้นหรือสามห้าฮิวกับฟอนต์
วันนี้ครับ อ่า สิบสี่ สามสิบสี่ สาม สามสิบสี่ สามสิบเก้า ครับผม คีย์เดียวเบาๆครับ
แม่อืม สี่สอง
เข้ากันได้อยู่แล้วเห็นไหม คนนี้เหรอ
มือแตกหมด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบหกสามสิบหกครับเบาๆครับ
พี่ใจ
มือจะแตก
อ่ะคนนี้ครับยัดโซ อ่ะจบ turn ก่อนยัดโซปุ๊บไม่ใช่
ลุก
<laughs> จูหนึ่งป่ะ <coughs> จบ turn แล้ว
โอ้ วันนาโล
ฮะ
ขอทราบความหนาของมือครับ
ประมาณหนึ่งเซน หนึ่งข้อนิ้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดใบกับสองแดม
อืม แต่แต่แต่น้องได้ life สองอ่ะ
แฟน แอนดรอ
เหรอ
พี่รู้อิซาเบลน้องมีในมืออ่ะ
มึงปล่อยมึงปล่อยสีแดงมึงยังรอดเลย
อิซาเบล
ถ้าน้องโอ้ยเขาอาจจะได้ double cri เหมือนผมก็ได้ใครจะรู้
triple คีได้วะ
พี่ไม่สังเกตขี้เหรอ มันไปไหนแล้ว
<laughs> ลงไปแล้ว
ไลท์อิซาเบล เซลทู
ให้พี่ได้เล่นมั่งเมื่อกี้พี่ไม่ได้เล่นเลย
จัว เป็นแล้วพี่กีตีหมดแล้ว สวัสดหนึ่ง โม่ท็อป อ่ะขึ้นมือ
คุณแอบเลี้ยงเด็กผมเหรอ
มือห้าหล่อ
ไม่ถ้ามึงต้องเรียงอะ
โอเค
ๆนี่เองทั้งหมดห้าพัน
คุณอิจฉาผมที่ผมโม้แล้วสิคุณเลยเลี้ยงคุณจะทำให้ผมแพ้
ขี้โม้
จิตใจคุณทำด้วยอะไรอ่ะ
ผมก็อยากเห็นคุณแพ้เหมือนกันนะ
ฮะ
ไอ้พวกขี้โม้ผมก็ชอบเลย
คอและแบล็กด็อตเตอร์
เวลาเล่นบัตนะ
ฮะ
กระบาลหนึ่งโม่ คอมาได้
ใครเปิดเพลงจูราสสิคปาร์คอะ
หกหมื่นห้า เสียงเรียกเข้าซัมซุงพี่นั่นน่ะ คอเสือเห็นกันผม
จะไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
อิซาเบล
ไม่ถึงสิบห้าวิไม่เป็นไรหรอก
โอเค
อิซาเบล
แต่มันคือเพลงอะไรก็ไม่รู้นะ
เมืองไทยอ่ะลิขสิทธิ์แปลกอย่างหนึ่งเวลาใช้พวกเพลงอ่ะ ถ้าไม่เกินสิบห้าวิใช้ได้ ต่างประเทศโดนหาโดนไปแล้ว
อิซาเบลดีกว่าสบาย
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันมีลิขสิทธิ์นี้ด้วยวะ
โม่หยิบขึ้นมือ หกหมื่นห้า ว้าตีให้ตายแล้วมันเนี่ย
ตอนแรกผมจะบอกให้คุณใช้เพลงประจำแคนแต่ก็เกรงใจลิขสิทธิ์
สิบห้าวิอ่ะได้อยู่อย่าเกิน
ทำ decklist ภายสิบห้าวิ
ยี่สิบ
คุณคิดว่าผมไม่เหนื่อยเหรอเวลาผมใส่แต่ละอย่างเข้าไปฮะ
เข้ามาเลย
สามสามสองแวนการ์ด
คิดแล้วเนาะ
ทีเดียว
มาเลย
ตอนนี้ที่ตอนนี้ทีเดียว
คิคิ
ก็มาสิครับ
ดอทิเกอร์
เฮ้ยอย่า
ย่า มือไล่เสือตีอย่างเบาอ่ะจั่ว ฟอนทิเกอร์
ฟันจะดู
อุ้ย
อุ้ยแรงแรงแรงเนี่ย
พลังมือ
เปลี่ยนลู
damage check โอ้ยจะ
อืม
โอริโอกู
เยลู
จะไหวแค่ไหนกันเชียว สามสิบถ้วนแวนการ์ด
damage check ครับ draw trigger
เอ้ยอย่า
พลัง van จั่วหนึ่ง
อืม หนึ่งสองสามสี่ ควิกชิวใบหนึ่ง อื
โถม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 
ม ผมอะไรอ่ะ เราอย่ามัวตะบี้ตะบันตีแต่แวนครับ สอง ยี่สิบเก้าตีใส่เมโอมารุ
ยี่สิบเก้าตีใส่เมียโอมารุสินะ ยี่สิบเก้าตีใส่เมียโอมารุเหรอ
รักไหม
ไม่ป้องกัน
รักไหมจ๊ะ รักเมโอมารุไหม รักไหมจ๊ะ รักไหมเนี่ย รักกระเป๋า
ทำเป็นเก๊กถือสองใบก็เวอร์ไป
ยี่สิบเก้า
เป็นผู้ที่แรงกว่ายี่สิบเก้าแน่นอนพี่
อ๋อเหรอเอ๊ะถ้าแรงกว่าเหรอเออปล่อยไป
พี่ตายแล้วตาย
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมบวกอ๋อไอ้ลูกเต๋าหมดนี่หว่าเอาไป
เอานี้ไหมอ่ะผมตีไปแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้ไปเลย
อืมอันนี้
ในเธอน้องๆใช้เลย
เจ็ดสามสิบสอง มือเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบ เอ๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบ
สามสิบสอง ตีแวน
ยี่สิบสองสามสิบเจ็ด
ไม่ใช่สี่นะ ยี่สิบไม่ใช่พี่นะ
อ่ะ
มันมันไม่ใช่สามสอง มีฟอนต์ด้วย
อ่ะฮะเป็นสี่สอง
สี่สอง โอ้
นั่นปล่อยครับ damage check คือ heal trigger heal ไม่ได้
ฮิวไม่ได้อยู่ห้าแดม
อ่า แต่ได้บวกหมื่นนะเป็นสองหมื่นไปเลยสามหมื่นสอง
สามสองเหรอ
อืม
สี่สามสิบสี่ สี่สิบสองสี่อาริโอ
เพอร์เฟกต์อ่ะ
โอ้รักขนาดนี้เชียว
อืม
ผ่าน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  รักปานจะกลืนกิน
น้องมึงเท่าไหร่นะครับน้องเกต
สิบนิ้วเป๊ะครับ
ฮะ
สิบนิ้วเป๊ะครับ
สิบนิ้ว
หกใบอะ
น้องน่ะทำ ลูกชายสุดที่รักของพี่ต้องได้รับบาดเจ็บมา turn เต็มๆเลยนะ
ไหนลูกพี่อะ
น้องคิดว่าน้องน่ะ มีค่าพอที่จะรอดกลับไปหรือเปล่านะ
ตกผิวก็รอดอยู่
อย่างนั้นเหรอ Counter Blast พี่ขอชี้เป็นเกรดสามแล้วกันนะ
แล้วพี่จะเข้าช่องไหนอ่ะ
มีอยู่ช่องเดียวนะใช้คออะไรเพิ่ม
ในฮิกิโวะอ่ะ
<laughs> ไม่มี
อ้าว อ้าว ขอ เก็บเด็กให้หน่อยครับ
อ่ะ
เก็บเด็กให้หน่อยเก็บกับข้าวกองให้หน่อย
เก็บดิ บวกหมื่น เอ้ยอันนี้บวกหมื่นคนนี้บวกห้าพัน คนนี้บวกหมื่น
นี่
เอาแล้วนะน้องเกตโต skill เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่าผมไม่ใช้ skill ด้วยละ
ตีโง่
เยี่ยม
เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะสับกองแล้วมันมีโอกาสได้ฮิวนะนะ
ไม่ถ้าการ์ดกองเยอะขึ้นมันก็ โอกาสตก
โอกาสสับไงโอกาสสับโอกาสมีความน่าจะเป็นไง
โอกาสตกน้อยลงแล้วนะ
เฮ้ยมาแน่นะ
นี่ผมป้ายยาสุดๆแล้วเนี่ย
เอาไปเลย ตีเลยยี่สิบสี่ไม่ใช้ skill
ยี่สิบสี่
อุ้ยลืมกดอัด
ไม่ได้ลืมอ่ะอ่ะ คุณคุณพูดใหม่ดิ
โอ้
คุณจะชนะเหรอลืมกดอัดทำไม
ไอเวน
พีจี
ในมือตอนนี้เหลือ
สี่ใบถ้วนๆฟาสต์เช็คคือ
Twin Drive First check
โอ้
Second check
โคตรขี้โม้โอ้ยเฮจิโว
โอ้โห ไม่เจอด้วย
เฮจิโว
นี่ตี skill Soul Blast บวก ห้าพัน all board แปดสอง
ห้าพัน ห้าพันห้าพัน
ไม่ใช่สิ สิบหก ยี่สิบหก สามสิบหก
ขอยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบห้าถ้วน
คนนี้ตี อ่า skill คนนี้ก่อน เมื่อตัวเอง boost เนี่ย จะแจกให้ unit อื่น เอ้ย unit จะแจกให้
อืม
unit ที่มีชื่อเหมือนกับตัวที่ถูก boost ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็น Hyu-ga เพราะฉะนั้นคนนี้จะเพิ่มอีก สามพัน ได้ แล้วก็คนนี้ก็จะเพิ่มอีก สามพัน ได้ อืม สิบหก สิบหก ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ ปล่อยอย่างนั้นเหรอ
เอาพี่กำหมัด
อ๋อ โอเค
Final Damage
เสือ
เสือ
แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปไฟในวันนี้นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Saltkast ของเราด้วย รอบหน้าเป็นคลิปอะไรไว้ติดตามชมกัน ติดตามชมกัน บ๊ายบาย
โอเค
แล้วก็ผู้ชม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กด sub ช่องเรานะฮะ รบกวนช่วย sub กันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า